ต้มขมนะครับเนี่ยโอ้ยนะครับพี่บ่าวบ่สดเลยเว้ย
เอา
<laughs> ต้มขมนะครับโอ้ยนะแซ่บดีครับ
แซ่บ
นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ เอ่อกสิมาแวะนะครับเยี่ยมชมนะครับ โรงเรียนบ้านสะใหญ่นะครับโรงเรียนบ้านสะใหญ่ซึ่ง นะครับมาแวะเยี่ยมพี่บ่าวนะครับซึ่งพี่บ่าวนี่ เคยอยู่น้ำกันนะครับที่เกาะช้างครับ ป้ายนะครับ ทางเข้านะครับ โรงเรียนนะครับบ้านสะใหญ่นะครับ โรงเรียนบ้านสะใหญ่วันนี้นะผมอยู่ที่นี่นะครับตอนเย็นหลังเลิกเรียนนะครับ แวะมาหาครูบ่าวนะครับซึ่งเคยอยู่ด้วยกันที่เกาะช้างนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขูสุคนนะครับสำหรับมื้อนี้ผมก็มาเยี่ยมเยียนนะครับโรงเรียนบ้านสะใหญ่นะครับพี่น้องโรงเรียนบ้านสะใหญ่ก็ อยู่บ่ห่างจากโรงเรียนผมบันไดครับ นะครับมามากินลาบก้อยคือเก่าครับมากินลาบก้อยกับพี่บ่าวบ่ได้คิดฮอดนะครับเคยอยู่น้ำกัน นะครับเอ้า ให้พี่บ่าวแนะนำตัวก็ได้อะ
สวัสดีครับผมเบาบนนะครับเด้อ
เออโอเคมากินก้อยมากินก้อยน้ำกัน
อ่ามากินก้อย
นะครับ ผมมาเยี่ยมเยียนเรานะครับเคยอยู่น้ำกันอยู่เกาะเนาะ
แมน
เออเนี่ยนะครับเคยอยู่น้ำกันนะครับอยู่โรงเรียนบ้านบางเบ้าที่เล่าใหญ่ตามหลังผมมาผมมาก่อนปืนฟังนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละบ่ไกลครับนะพอเสียเวลาแล้วเดี๋ยวนะ
ครับแมน
อ่ะเสื้อแซ่บเหมือนกันเนาะอ่ะอ่ะพี่บ่าว
เออ วันนี้นี่ยังไม่ยังแน่เลย
เอากินข้าวเดียว เอากินโชว์เลยนี่ครับนี่นี่มื้อนี้ก็สิมีเมนูนะครับนี่ฮะ ก้อยครับก้อยขมครับนี่โอ้สุดยอดเลยครับนี่ โอ้เลือดอำลำอำลำเลยครับนี่ครับโอ้ยเอาพี่บ่าวจัดครับอันนี้ย่างเนื้อเสือครับนี่ครับเนื้อเสือ
เอา ย่างก้อยเด้อ
โอ้บ่ธรรมดาเลยครับนี่ครับเนี่ยนะเออ
พ่อแม่พี่น้องมาเลยครับเด้อ
อันนี้ต้มขมครับนี่ครับ เออสุดสุดยอดเลยครับนี่ครับโดนๆกินทีนึงนะครับ เอ้ยแก้วแก้วขมๆครับแก้วขมๆนะครับอะไรนะครับอ่ะ สัตว์เลยครับพี่บ่าวเอาเอา
มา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 
เออ เอ้ยนะครับบริกินโดนครับ
อือหือ
มาเนี่ย อืม ร้าน ร้านนี้ตลาด
โอ้
อืม
โอ้ลำลำเลย
นะใช้ได้ป่ะครับ
ครับ
อืมไม่ได้พ่อกัน ไม่ได้กินน้ำกันโดนหรอเนาะ
อืม
อ่าแล้วก็อยู่กอกอะใส่เรื่อยอยู่ ไปน้ำพี่บ่าวเนี่ย ก็ต้องไม่ต้องย่านครับ ย่างเขาร้านพับนี่เขาให้กินเหล้าฟรีครับ <laughs> น้ำน้ำไปผับนะครับอยู่ก่อสร้างนะครับ เนี่ยมันขึ้นไปผับ พี่บ่าวเราคือตำรวจนะครับ กันย่างเขาผับเนี่ย พี่พี่เอาอะไรเขาบ้าง
อืม
เดี๋ยวผมบริการเองว่าไงนะ <laughs> เสยครับกินเสยกินพี่เสยครับอืม
ก่อนเนาะเขานึกว่าตำรวจเนาะ
เออ แซ่บบ่พี่บ่าว
เสียมือเก่าเลย
เนาะแซ่บอยู่เนาะใส่ได้อยู่เนาะ
เนี่ย
เออ
อยู่ไกลบ้านเนาะ
อืมอยู่ไกลบ้านแม่นอยู่ คนพัดถิ่นได้บ่เฮา
ครับ
นี่นะครับเด้อพี่น้องเนี่ย โอ้ขมๆครับ เออ พี่บ่าวมาอยู่ตราดจักปีเนี่ย
ปีนี้เขาปีที่สิบสองครับ
บาด คือโดนเนี่ย ผมนึกว่า
อยู่
ตอนนั้นถึงสิบปี
อยู่ในกอสิบปี
เอออยู่เกาะสิบปีอ่ะ
ครับ
ผมอยู่เกาะสิบเอ็ดปี อืม ได้ขึ้นมา มันก็มีแห้งยาวเลยเนาะมาอยู่ฟังแล้วมันก็สบายใจ เดินทางขึ้นสบายสะดวกสบาย อยู่เกาะนี่ โอ้ยขันฝนตกนี่รุ่นเนิ่นฮะ
อืม
รุ่นเนิ่น ขึ้นเนิ่นขึ้นยังไงเนาะ
ช่วงหน้าฝนอันตราย
ครับ ตอนนี้ก็กำลังฝนตกนะพ่อพี่น้อง มันกำลังตกดินดินนะครับ ตอนนี้ก็มาเยี่ยมพี่บ่าวครับ ว่าสิมาเยี่ยมจะโดนแล้วล่ะท่านได้มีเวลา พอดีเวลาหมอเจาะก็เลย ชวนพี่บ่าวกินก้อยกันนะ พี่บ่าวคนก็มักกินเนื้อใช่ไหม
ครับ
อยู่กว่าคนชวนกินแต่ ถามหาแต่เนื้ออะไรอย่างเงี้ย
ลาบก้อยซอยแซงครับ
อืมเราให้แซ่
อืม
อืมเนาะโอ้แซ่บ พออ้อมครับแล้วนะพอ
แม่นครับ
พออิสระพงศ์นะครับ อยู่ศูนย์เดียวกันครับ มาบ่พอจอยหมดเลยว่าสิมาส่วนกินก้อยร่วมกันเนี่ย <laughs> เพิ่นคือยังสิดีใจดอกได้คู่ใหม่สามคน เธอมีได้หาคนนั่นบ่
แม่นครับ
เออได้คู่ใหม่มาหาคนนะครับพี่น้อง โรงเรียนบ้านสายใหญ่นะครับ พื้นที่พื้นที่กว้างได้มาตรฐานอยู่โรงเรียนบ้านสายใหญ่ นะครับ เหมาะสำหรับการจัดกิจกรรม <coughs> อ่าสำหรับพ่อแม่พี่น้องครับท่านใดท่าน ท่านใดได้เมนูกินแรงนะครับเด้อนะครับจะนะครับขอแนะนำสามเมนูหลักนะครับ ต้มขมนะครับเนี่ยโอ้ยนะพี่บ่าวบ่สดแล้วเว้ย
อ๋อ
<laughs> ต้มขมนะครับโอ้ยนะแซ่บดีครับ ก้อยขมครับเนี่ยขมอีดีครับเนี่ยครับ นะครับเออแน่นอนเลยครับนี่ย่างเนื้อเสือครับนะครับ น้ำจิ้มขมอำลำได้ครับเนี่ยครับ นะครับนะเด้อมานะครับ ท่านใดๆเมนูก็นะครับแนะนำหรือว่ามืออื่นก็ได้ครับ กันหาบ่ท่านมือนี่นะครับ มาเยี่ยมพี่บ่าวนะครับโดนๆเจอกันที่นึงนะครับ ครับบ่มีอย่างไรครับมื้อนี้ครับฝากติดตามช่องหนุ่มเมืองเกินร้อยนะครับเด้อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับมื้อนี้กับพ่อแล้วครับพี่บ่าวเนาะ
ครับผม
นะ
อ่าเอาแล้วครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับ see you again tomorrow นะครับอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ